กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าจ้า ตอนนี้เฮาก็อยู่ตามทงไห่ทงนาพี่น้องอันนี้เป็นขางเฮือนของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นขางเฮือนของเฮาเนาะก็สิเป็นนั่น อันสภาพบรรยากาศก็แบบว่า ตอนนี้ก็แสงแดดแห้งหลายเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็อยู่อันอยู่ห่มไผ่พี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่ห่มไผ่พี่น้องเอ้ยแสงแดดแห้งหลายพี่น้อง นี่แต่อากาศก็ยังลมคือเก่าพี่น้องเอ้ยความหนาวเย็นก็ยังเย็นยังหนาวคือเก่าเนาะแต่ว่าอันเป็นกลางเว้นก็สิบ่หนาวปานใดมื้อนี้พี่น้องก็สิไคกว่าคุมื้อเนาะเพราะว่ามีแสงแดดแห้งเลยพี่น้อง แสงแดดแห้งเนาะก็ สิไคกว่าคุมื้ออยู่พี่น้อง และมันก็สิอันอากาศก็สิอุ่นๆขึ้นมาจักหน่อยเพราะว่ากลางเว้นถ้าเป็นยามเช้าหรือก็ ยามแลงเนาะพี่น้องเนาะก็อากาศก็สิหนาวมาแต่ไสป้า น้องไปยังอะนะ โอ้ได้มาคุง มาคุงก็พอจังไข่ อืม อันนี้เพิ่นเป็นป้าเฮาอะไรพี่น้อง เป็นพี่นางของทาพ่อว่าซั่นซะเป็นเมียของอ้ายเพิ่น อ้ายแต่แท้แต่ว่าเราตายแล้วลุงนะเนาะยังแต่ป้าเนาะพี่น้องเนาะ อืมตอนนี้เฮาก็สิมาเบิ่ง มาเบิ่งหน่อไม้ว่าสิมีบ่พี่น้องสิหาไปตื่มกันกับหน่อไม้เดือน ที่ว่าเฮาเฮ็ดถุงไว้เฮาแช่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ หน่อไม้พี่น้องเอ้ย มือกล่องก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ตากล่องก็บ่มีเลย ต้องมาหาหน่อไม้อยู่คนเดียวพี่น้อง กอนี่บ่มีมีแต่ห้อยหักเอาใหม่ๆ ไปเบิ่งกอข้างๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งกอข้างๆข้างเที่ยงเอื้อยเนาะอันนี้ก็เอื้อยลูกป่าคือกันนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นไหนาเขาเจ้าไหนาเอื้อยนั่นแหละ มาเบิ่งน้ำกันว่ากอไผ่กอนี่สิได้จักแหนงเนาะพี่น้องเนาะ สิได้จักแหนงอากาศก็แดดแดดพี่น้องเอ้ย แดดแดดก็บ่ได้ใส่หมวกใส่กุ๊บพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่ใกล้เนาะเราก็เลยบ่ได้ใส่
เอาหาหน่อไม้กับน้องนัดพี่น้องเอ้ยน้องคำเป็นตากล้องให้เด้อพี่น้องสบายดี
สบายดีเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิปีนขึ้นเบิ่งว่ามันสิมีหน่อไม้บ่อยู่เทิงเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เดี๋ยวว่าอยู่กลางกออันบ้าใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
คือหาซ่อมมึงหน่อไม้มื้อนะคะก็หาอยู่กับเฒ่าแม่มื้อนั้นก็ได้พ่อแกงอยู่ได้ หักแหนงน้อยๆมาได้เฮายำแรงเนาะพี่น้องเนาะ
แสดงว่าน้องเข้ามาเอาเบิดแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย
ไม่ใหญ่จื้นขึ้นได้
แม่ยายจืดมาเอาเบิดแล้วสเลยพี่น้อง
แม่น แม่นแล้ว
สั่นๆพี่น้องเอ้ยขึ้นมาเลยสั่นๆเส้นๆล้มกระแห้งมาดิขากระสั่นมาดิเฮ้ย
แม่น
ขึ้นมาเลยที่สั่นๆจักหน่อย ขึ้นตัวนั้นก็คือตัวพวกขี้เกียจ โอ้แต่เก่ามาปีนเอากูปีกูปี ปีนปีนมาปีน บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย ส่องหาทางใดก็บ่มี
พ่อแม่ยายจื้นเพิ่นหากอนั่น
ความแห้งแล้งพี่น้อง ความแห้งแล้งก็ที อึดๆอยากๆขาดเขินๆบ่มีแล้วก็สิลงราคาสั่นเลยได้เนี่ย
แม่น
ลงก็มีบัดลงก็มาบัดพี่น้อง หากันที่สั่นๆบัด ขอโทษเจ็บเลยบัดนี้ โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย ไปสั่นเอง โอ้ยลงไปพี่น้องเอ้ยขึ้นไปก็บ่ได้จักอันบ่ได้จักอันเลย ลงมาโอ้ยเห็นแมงหน่อยๆ ไปไปหาแกงหน่อไม้อันเดี๋ยวเฮาใส่ตู้ไว้
อันนี้ให้ทั้งหลุมนะ
ใส่ อืม
หน่อไม้เฮาก็หากระทางอะมันออกแล้วหน่อไม้เลี้ยงน้องนะ
แม่น
กับพอแหละอีกเป็นผักพอแหละพี่น้องเอ้ยเดือนเดือนไปพอแหละจังสิได้
ยามหน้าได้พี่น้องลาย
น้องอะน้องอันเนย
แต่ว่ายามหน้าเฮาบ่ได้กินหน่อไม้อันนี้
พี่น้อง น้องอันเนยใส่สุดยังมากเลยอะ
ใส่ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง ว้ายคือแปะแท้นี่ นั่งสุดๆมากๆ เฮ้ย ยังอันนั้นเหรอ ยังอันนั้นเฮ้ย ได้ได้ยังอันนั้น ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย ตัวยังไงเหรอ โอ้ ตัวยังไง สุดยังแบบนี้โอ้ทู
อ้าว
ป้าลุงใส่สูทยังมานี่สบายดีป้าลุงนะแม่ล่ะ สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
อ่านางใส่สูทยังมานี่ ชุดยังคืองามแท้นี่บ่โอ
ลูกกระบุมแต่งไงน้องอัน้เนย
ทู
กระบุมแต่งเลย
ปะ เอา เอา ยายอันนี้ก็สิไปทางไหนบ้างผู้พวกเขาเลยอยู่บ้านนี้
เอ้า แม่
มันยังไล่ไล่สิบ่จะได้สแต็กบ่
อ้าย
คือเสียหน่อยมาโอ้ยไปน้องเอ้ยแม่เจือนหายละ
ห่วย
โดนด่าอีกเลยพี่น้อง
บ้านนี้
หาทำไมเพิ่นสิมาหาอยู่แถวเฮือนนี่
ว้า
ไปโคกไปป่าจ้ะว่ะ
ว
สบายดีเด้อพี่น้องแม่ใหญ่จื้นไม่อดอารมณ์บ่อยู่
อ้า
เอา
อะก้อยเท่านี้นะ
หาเก็บผ้ามาอื้อมาแอ้พูน
เท่านี้นะสายแกงนะ
ก็พูนไปเบิ่งแล้วบอกก็น่ะเห็นใส่ละอยู่เด้อทางนั้น
เห็นเห็นแต่อยู่ในตู้เดี๋ยวนี้นะ เห็นแต่อยู่ในตู้เดี๋ยวนี้นะไปพี่น้อง
แม่นปะ
หาเบิ่งผ้ามาอื้อมาอ้อ
บ้าบ้านให้มันจะกิน อืมจับก่อน
บุ้มจับกล้องให้เอื้อ ไปกว้างวางมา
พี่น้อง อุ้มกันมาเลยน้องแก้มบุ้มอุ้ม
มาคาบลูกบ่
ใส่เกลืออยู่ก็ยันน้ำ
<laughs>
อะไรพี่น้อง ตอนนี้น้องนัดไปตากล้องเองน้องนัดก็สิมาเก็บพางหมักอือพี่น้องเลย ไปใส่แกงหน่อไม้พี่น้องเขาสิใส่แกงหน่อไม้แต่ว่าเขาหาไว้อยู่ในตู้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นพางเป็นพางอยู่พี่น้อง นี่ สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เขาก็เห็ดแล้วแหละพี่น้อง อันนี้คือฟางหมักอือเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อันนี้ฟักทองฟางฟักทองเนาะอืม ล้างเรียบร้อยพี่น้องเลย ตอนนี้ก็เหลือแต่หน่อไม้นะพี่น้องหน่อไม้เขาก็ใส่เป็นถุงแบบนี้เนาะ ใส่เป็นถุงแบบนี้เขาก็แช่ตู้เย็นไว้พี่น้อง ถ้าเขาแค้นไว้ข้างนอกมันก็สิเป็นแบบว่าหน่อไม้ดองแล้วมันก็สิเฮ็ดให้สมพี่น้องแกงบ่แซ่บอันนี้คือแบบว่าคือหน่อไม้เขาสิหามาสดๆแล้วก็ เขาก็เอามาใส่ตู้ไว้เลยพอเขามาแกงก็คือหน่อไม้สดนี่พี่น้องแซ่บบ่สมเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บ่มีกลิ่นเนาะ นี่ หลายๆคนเนาะชาวลาวเฮาอยากกินหน่อไม้แบบแซ่บๆเนาะ หาหน่อไม้ยามหน้ามาแล้วเฮาก็ต้องมานึ่งหรือว่า มานึ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เลยเนาะบ่ต้องแคนเด้อพี่น้องเด้อถ้าแคนแล้วมันสิแบบว่าสมๆบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮาสิมาผ่าออกเนาะเพราะว่ามันใหญ่เกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ใหญ่เกินเฮาก็สิผ่าครึ่งผ่าครึ่งเนาะ ถ้าเป็นหน่อไม้ยามนานเฮาสิแบบว่า ใส่อันสากกระเบือเนาะทุบๆๆเอาพี่น้องสิแซ่บเนาะ แซ่บกว่ากัน <laughs> แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบเนาะพี่น้องอืม บรรยากาศก็ดีหลายพี่น้องเอ้ย ดีแฮงตอนนี้ ไข้กว่าคูเมอร์เนาะพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ มื้อนี้ไข้กว่าเมื่อวานเลยพี่น้องเด้อดีขึ้นไปเรื่อยๆคือสิแม่น เริ่มสิฮอดแล้วบ่จัก
ใบไม่ออกลายเริ่ม หูเลยเนี่ยกูว่า
อืม ของหญ้าของหญ้าอันนี้ก็ใบหลายๆได้ กลายไปเมื่อก่อน
เออนั่นแหละเจ้าบุรินทร์ออกลาย เต็งระหว่างของเต็งแม่กินใบมันไข่นะ
อืม
บริมีใบอ่ะ
บ่มีใบบ่
อืม แม่มันกินอยู่ตลอด
โอ้เว้าเว้าใบมันพี่น้องใบมันที่ว่าเฮาเอาลำมันมาซั่นๆๆไว้เนาะ
ที่ว่า
แบบว่าคันบ่มีใบนะยิ่งดีพี่น้องเอ้ยถ้ามีใบเลยแบบว่า มันสิเฮ็ดให้ลำต้นมัน แบบว่าคือปลูกแล้วนะพี่น้องมันสิเฮ็ดให้ต้นมันเว้าเนาะ ตอนนี้ก็เป็นตากล่องเองเด้อพี่น้องเด้อ แกงเองแสบเองแหละมื้อนี้ <laughs> บ่ได้กินแกงหน่อไม้แต่เหิงเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เลยจัดไปพี่น้อง จัดเอาตามมัน
เขาจะหู้ว่า
ใจตัวเองสอบเลยมื้อนี้นะครับอีกหลายๆคนเนาะ ยังรอกินอยู่พี่น้องเอ้ยซีมือเฮาเองมื้อนี้ ขอโซซีมือ จักน้อยหนึ่งเด้อพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็ทาเบิ่งตอนกินเลย ตีส้มได้เลยจ้า
คือว่าเขาตบนี้ กัน
เฮาต้มน้ำไว้ก่อนเลยพี่น้องเอ้ย
มันหนาว
เฮาแกงเผื่อหลายคนเฮาก็สิแกงหลายเติบพี่น้อง จะหน่อยถ้าแม่มาแต่ แต่หน้าเนาะหน้าโคกบอนที่ว่าสิอันปลูกมันนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นไปเบิ่งบอนที่ว่าสิให้อัน รถเถอเขาจะมาเถิกเนาะ
โอ้มันนอนยากสีเนาะ
รถเถิกมามาเถิก
คนทำมันก็คิดอย่างนั้นเนาะงานคือตายใหม่เลย เออแม่ว่า อืม ไม่ได้บอกมันบ่
นี่พี่น้อง ใกล้แล้วแหละตอนนี้ ใกล้สำเร็จแล้ว
เราอยู่ไม่ได้
เขาสิเอาใส่อีกถุงหนึ่งเนาะ ถุงเดียวยันบ่อิ่มพี่น้องเอ้ย <laughs> ทุกคนหมักแกงหน่อไม้ในเฮือนเนาะไผก็หมักกินแกงหน่อไม้ ใส่อีกจักครึ่งถุงพอบ่ แกงหลายก็ยันมันหลายโพด สร้างเพิ่นก็บ่อยู่ ทีมสร้างก็บ่อยู่แล้ว ยังแต่พอน้องเดือนสิได้กินข้าวเพลนนำเนาะพี่น้องข้าวเที่ยงเนาะ อะไรพี่น้องเอ้ยถาเบิ่งตอนแกงเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้น้องนายก็เป็นนั่นตากล้องเองพี่น้อง เราก็สิมาเสิร์ฟน้ำไม้ใส่เลย หลังจากนี้เราก็สิมาตำข้าวเบื่อเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้พี่น้องตอนนี้เราก็สิเทข้าวเบื่อลงไปเนาะพี่น้องเนาะ อืมเขียวๆเลย ล่างข้าวเบื่อลงไปพี่น้องอืม น้องบัดนี้เฮาก็สิใส่ ฟักทองแล้วก็ อันนี้เป็นก้านฟักทองเนาะพี่น้องเนาะ นี่ลงไปเลย พี่น้องตอนนี้เราก็สิใส่ปลาแดกลงไปพี่น้อง นี่ ปลาแดกเขาก็สิตองข้างแน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ปลาแดกเขาก็ได้ ตอนนี้กำลังออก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 พี่น้องเอ้ยกำลังสิแซ่บพี่น้องยานางกับยานางเขียวๆอืมรับรองแซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอน ปลาไว้สะก่อนออกออกพี่น้อง กำลังผุดออกออกเลยตอนนี้ อืมหอมกลุ่มๆเลยพี่น้องเอ้ย อืมรวยๆพี่น้อง รวยๆเลยจ้า แกงลูกไม้พี่น้องเอ้ย
ทำแม่มันตายง่ายนะมันซักว่ามันก็ตายเลย
มาเบิ่งใกล้ๆนำกันพี่น้องอืม
เอาไปโปะเมืองห้าไปนั่น ว่ามันที่โป๊ะเนาะมันลงดินตัดหู
พี่น้องตอนนี้เราก็สิใส่ผงนัวลงไปพี่น้อง อืม พอ น้ำตาลลงไป นิดนึง พอ เราก็สิมาคนบัด ย่านแบบว่า อันมันสิไหม้ทั้ง ทั้งตูดหมอเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ลูกโดดน้ำพี่น้องเอ้ย ผดออกออกพี่น้อง หมอบักใหญ่พี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ หมอบักใหญ่เลยจ้า อะไรพี่น้องตอนนี้เราก็จะใส่ผักกระแยงลงไปพี่น้อง นี่ผักกระแยงอ่อนๆเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็สิคน ปรุงแล้วพี่น้องปรุงแล้ว นี่ตอนนี้เราก็ปรุงมาเรียบร้อย เขาก็สิได้มาแต่งผ้าขาวเลยเนาะพี่น้อง ใส่ นี่เลย ซามสแตนเลสไปเลยพี่น้อง นี่เลยจ้า อืม แกงหน่อไม้ห่อนๆพี่น้องมากินนำกันเด้ออาหารเที่ยง อาหารเที่ยงแซ่บๆฝีมือน้องนัดเองพี่น้องเลย นี่ อืม รับรองแซ่บแน่นอนพี่น้องเลย เอาเลยพี่น้องคลิปนี้เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องนัดด้วยพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี กินแกงหน่อไม้ยั่วๆนำกันเด้อจ้าพี่น้อง อืมแซ่บๆ